Powered by Street fourteen.
สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ ซึ่งจะเป็น Power amp ตัวสุดท้ายของทาง เอ็น เอส Music นะครับ เลยจะต้องจะต้องถ่ายให้ดูนะ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ลงคลิปแบบเปิดเพลงให้ฟังอย่างเงี้ยมานานแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นแอมตัวสุดท้ายของ เอ็น เอส Music แล้วเนาะซึ่งตัวนี้เราจะส่งที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม เป็นรุ่น เอ็น เอส ห้าพัน แบบหม้อแปลงนะครับผม นี่เลยดูหน้า พัดลมดังแรงนิดนะครับ ซึ่งเป็นแอม เอ บี Bit นะครับ เอ บี Bit ถ้าพัดลมไม่แรงไม่รอดครับผมนะครับ ทุกครั้งที่ถ่ายคลิปจะต้องมีรถผ่านตลอดนะ เพราะว่าบ้านอยู่ติดถนนนะครับ เอ บี Bit ถ้าพัดลมไม่แรงไม่รอดแน่นอนนะครับผม เรามาดูข้างในกันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ยาวมากนะนะครับ เป็นแอมตัวสุดท้ายของ เอ็น เอส Music แล้วดูนะครับนะก็เปิดไว้เลยแล้วกันนะครับ ก็เดินมาคุยกันต่อนะครับ ที่บอกว่าตัวสุดท้ายของ เอ็น เอส Music ก็เพราะว่า ผมจะไม่ทำแอมหม้อแปลงแล้วนะครับ ที่เป็นรุ่นใหญ่แบบนี้มันหนักนะครับ จะเล่าให้ฟังนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ถ้าจะเปิดเพลงทีอ่ะจะต้องโทรหาเพื่อนให้เพื่อนมายก ช่วยยกเพื่อที่จะเปิดเพลงฟังนะครับ ผมก็ตัดปัญหาไปคือไม่ทำดีกว่าแบบนี้นะครับ มันหนักจะเป็นระบบ switching มาแทนนะครับผมซึ่งยกมือเดียวได้นะครับผมคนเดียวยกสองแท่นสบายเลยนะครับผมแต่ท่านที่เล่นแอมหม้อแปลงก็จะรู้อยู่แล้วว่าเนื้อเสียงของแอมหม้อแปลงมันเป็นแบบไหนนะครับ มันหนักแน่นมันดันอกนะครับผมจากที่ผมสัมผัสมาก็ประมาณนั้นนะครับ แต่แอม switching อ่ะมันก็ถือว่าสู้ได้สู้ได้นะครับ ถือว่าน้ำเสียงก็ใกล้เคียงกับหม้อแปลงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบของผู้ใช้ด้วยนะครับผมนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวเนี้ยเป็น เอ็น เอส ห้าพัน แล้วก็หน้าสีขาวด้วยหน้าสีขาวตัวเนี้ยเป็นซึ่งจริงแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวโชว์ที่ทางร้านทำโชว์ไว้นะครับผมแต่มีลูกค้าอยากได้นะครับผมจะสังเกตดูว่ามันมีร่องรอยความเก่านะครับ ความเก่าของ
ความขลัง
เอ่อความขลังนะครับ ซึ่งตัวนี้ใครผ่านไปผ่านมาก็มาขอฟังตลอดนะครับผมตัวนี้ ก็เปิดใช้งานแค่ไม่กี่ครั้งหรอกนะครับเพราะว่าไม่มีใครช่วยยกนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าที่อุตรดิตถ์พรุ่งนี้ไปส่งให้ให้ลูกค้าที่อุตรดิตถ์นะครับ ตัวนี้เลย ใหญ่มากนะครับผมเดี๋ยวลองฟังเนื้อเสียงกันนะครับ อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะอ่าตัวนี้ผมขับเบสยี่สิบเอ็ดนิ้วนะจำนวนแปดใบนะครับ เล่นใช้แนนละสี่ตู้นะครับผมนะใช้แนนละสี่ตู้ เดี๋ยวลองฟังเพลงกันนะครับผม เอ่อ เสียงในกล้องอ่ะอาจจะไม่เหมือนเสียงที่ได้ยินด้วยด้วยตัวเองนะครับ ขับกลางใช้ switching นะขับเบสใช้ amp หม้อแปลงตัวนี้นะครับ อันนี้ test หนักๆเลยเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ พัดลมแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าไม่แรงไม่รอดนะครับ เอ บี bit นะครับ เอ็น เอส ห้าพัน
One, two,
ไปฝั่งโน้นไหมฝั่งโน้น
D J Christian
Te, ayos man. Te, ubusay ta pwersa.
Basta Naive, the best.
Wow, I love it. Aragay. Amo nang tirada da. Tirahin.
D J Christian Naive Remix.
Ano kinatanga nyo? Dakiran! Abaw!
Basta Naive, the best.
Ano kinatanga nyo? Dakiran! Abaw!
Okay ka lang, Noy? Sakit-sakit ba?
This should be played at high volume, preferably in a residential area.
Ikaw ay nakikinig sa mga bagong remix ni D J Christian.
โอเคประมาณนี้นะครับ อากาศร้อนนะครับ ก็ แอมหม้อแปลงมันก็ประมาณนี้แหละพัดลมมันจะดังแรงหน่อยนะครับผม ตัวสุดท้ายแล้วของ N S Music นะครับ ตัวนี้ น่าใช้ในละสี่ตู้แค่อุ่นๆนะครับ เล่นแค่ครึ่งเดียวนะครับ เพราะว่า gain มันสูงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มาดูเครื่องปรุงอะ ถามว่าต่อยังไงอะไรไงนะครับ ปิดพัดลมก่อน เสียงพัดลมดังแรง กล้องร้อนมา แต่คนถ่ายร้อนนะครับ ก็ เอ็น เอส ห้าพัน ขับเบสนะครับ แล้วก็ ดี สามพันหก นะครับ ดี สามพันหก ตัวนี้ก็ขับกลางแหลมนะครับ แล้วก็ processor ผมใช้ตัว เอฟ ไอ อาร์ นะครับ เอฟ ไอ อาร์ นะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำ preset ด้วยนะครับ ตู้ก็เอามาต่อเลยนะครับ แล้วก็มิกเซอร์ก็ใช้ เอ็กซ์ สามสิบสอง Rack นะครับ ประมาณนี้ต่อเข้าโน้ตบุ๊กเข้า เอ็กซ์ สามสิบสอง Rack แล้วก็เข้า processor แล้วก็แอมป์สองตัวเข้าตู้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะทำอะไรให้ดูก็ ไว้รอคราวหน้านะครับ ก็ช่วงนี้กำลังคิดค้นโปรเจกต์นะครับ เพื่อที่จะเปิดตัวประมาณ สี่ถึงห้า ประมาณ เจ็ด รุ่นนะครับ ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ เป็น แอมป์ Switching นะครับผม ก็รอติดตามแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเตรียมส่งอุตรดิตถ์พรุ่งนี้นะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอ test ต่อนะครับ สักแป๊บ
Team O X.